ฮัลโหล สบายดีจ้าทุกคน วันนี้มาพ้อกับ DREAM อีกแล้วในช่อง DREAM สาวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้ DREAM จะมาเว้าถึง 3 สาเหตุว่าย้อนหยังคนลาวเฮานะคือมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะส่วนหลายน่ะสิเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ซึ่งว่าสาเหตุที่หนึ่งเนาะทุกคน สาเหตุที่หนึ่งก็ย้อนว่า ภาษาลาวกับภาษาไทยนะ มีลักษณะใกล้เคียงกันหลายมันจึงเฮ็ดให้คนลาวสามารถ เว้าแล้วก็ฟังภาษาไทยเข้าใจและสามารถอ่านได้เนาะแต่ว่าเรื่องเขียนมันจะยากแหน่แต่ว่าสามารถอ่านสื่อสารกันเข้าใจกับคนไทยนะสามารถ แบบถ้าคนไทยอยู่ภาคอีสานยังจะแบบ ใกล้เคียงกันหลายเนาะภาษาอีสานกับภาษาลาวนะ สามารถฟังเข้าใจ เกือบว่าคู่คำพู้นนะทุกคน แต่ถ้าเป็นภาคกลางหรือภาคอื่นก็พอเข้าใจอยู่เนาะแต่บ่อาจสิบ่เข้าใจ ทุกๆคำคือภาคอีสานมันจึงเป็นสาเหตุหลักที่ว่า เฮ็ดให้ เรื่องภาษาต้องมาที่หนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่าถ้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็สามารถสื่อสารกับนายจ้างหรือว่า สามารถสื่อสารกับนายจ้างได้ แบบเข้าใจนะทุกคนบ่ว่าการเฮ็ดเวียกงานใดเนาะถ้าแม่นสิเฮ็ดอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศใดถ้าแม่น บ่ได้ภาษาเขาเจ้า ก็สื่อสารกันบ่รู้เรื่องเฮ็ดงานก็ เป็นไปได้ยากที่ว่าสิเฮ็ดงานได้เนาะทุกคนแล้วก็ สาเหตุที่สองก็ญ้อนว่าถ้า มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะแบบ รายได้จะสูงกว่าอยู่ลาวเพราะว่าถ้าเทียบใส่ค่าแรงขั้นต่ำแล้วทุกคน ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยอยู่ที่300 บาทต่อมื้อ ถ้าอยู่ลาวก็ตกอยู่ประมาณ100กว่าบาทประมาณนี้นั่นจึงเป็นสาเหตุที่สองที่เฮ็ด ให้คนลาวเฮามาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็สาเหตุที่สามทุกคนสาเหตุที่สามก็ญ้อนว่า มีชายแดนติดกันเนาะ เป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะมีชายแดนติดกัน ชายแดนติดกันแล้วก็ยังมีแบบทุกมื้อนี้ก็มีสะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะทั้ง4แห่งที่ว่าเฮ็ดให้การไปกันมายิ่งแบบสะดวกสบายขึ้นนะทุกคนซึ่งว่ามีสะพานซึ่งว่าแห่งทำอิฐก็คือ สะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่แห่งที่1เวียงจันทน์หนองคายแห่งที่2ก็คือสะหวันนะเขตมุกดาหาร แห่งที่3ก็คือแห่งที่3ก็คือ คำม่วนนครพนมแห่งที่4ก็คือแขวงบ่อแก้วแล้วก็เชียงรายเนาะ มันก็เป็นการ แบบยิ่งมีสะพานมิตรภาพไทยลาวยิ่งแบบ มันเป็นการง่ายนะทุกคนที่ว่าสามารถเข้ามาเนาะคือในสมัยก่อนถ้าบ่มีสะพานก็ต้องอาศัยการขี่เรือขี่หยังมาเนาะมันก็ แบบยากหั้นนะทุกมื้อนี้ก็มีรถเนาะรับส่งระหว่างประเทศมันก็เป็นการง่ายที่ว่าสิเข้ามาเฮ็ดงานนะทุกคน นั่นจึงเป็นสาม สาเหตุหลักๆเนาะที่ว่าคนลาวส่วนหลายสิมาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยหลายกว่าประเทศอื่นเนาะทุกคน ดิมสรุปอีกเทื่อหนึ่งก็ 1. ภาษา 2. รายได้ 3. มีชายแดนติดกันเนาะ มันจึงเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะทุกคนถึงทุกคนก็นี่ดิมเว้าตามสภาพความเป็นจริงแล้วนะทุกคนทุกคนก็คือสิฮู้ดีเนาะว่าเป็นแนวใด สำหรับคลิปนี้ดิมก็ฝากไว้ส่ำนี้ทุกคนถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ดิมในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย